เสียงระฆังวัดดังขึ้นในเช้าวันหนึ่งท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบของหมู่บ้านเล็กๆทุกอย่างดูเป็นปกติจนกระทั่งรถตำรวจสีขาวหลายคันแล่นเข้ามาจอดหน้าประตูวัดอย่างกระทันหันผู้คนที่มากราบไหว้หลวงพ่อถึงกับนิ่งงันไม่มีใครคาดคิดว่าภาพแห่งศรัทธาจะถูกสั่นคลอนในเวลาไม่กี่นาทีต่อมา หลวงพ่อผู้เป็นที่นับถือของชาวบ้านมาตลอดหลายสิบปีถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนเข้ามาล้อมทันทีที่ออกมาจากศาลาการประเรียนใบหน้าที่ยิ้มแย้มในทุกเช้ากลับเปลี่ยนเป็นนิ่งสงบอย่างประหลาดชาวบ้านหลายคนพากันร้องไห้บางคนถึงกับตะโกนว่าต้องมีความเข้าใจผิดแน่ๆแต่นี่ไม่ใช่การจับกุมธรรมดาเพราะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้ดึงซองเอกสารหนาแน่นออกมาจากกล่องเหล็กเล็กๆพร้อมแฟ้มภาพถ่ายจำนวนมากที่มีตราประทับลับของหน่วยงานพิเศษในกระทรวงเราได้รับข้อมูลจากสายลับภายในวัดมานานกว่าหกเดือนหนึ่งในตำรวจกล่าวเสียงเรียบขณะที่หลวงพ่อยังคงนั่งสงบนิ่งอยู่บนพื้นภาพที่เห็นทำให้ทุกคนตกตะลึงบัญชีรายชื่อบันทึกการโอนเงินจำนวนมหาศาลชื่อของผู้ร่วมขบวนการที่อยู่ในตำแหน่งสำคัญทางศาสนาและการเมืองทุกอย่างถูกรวบรวมไว้ในแฟ้มเดียวกันชาวบ้านเริ่มกระซิบกันเสียงเบาบางคนเริ่มสั่นกลัวว่าสิ่งที่ตนศรัทธามาตลอดชีวิตจะไม่ใช่สิ่งที่คิดไว้จริง ฮ่าฮ่าขณะเดียวกันนักข่าวหลายสำนักเริ่มมารวมตัวอยู่หน้าวัดรายงานสดทันทีที่ข่าวการจับหลวงพ่อแพร่ออกไปทั่วประเทศความเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เพียงแค่การบุกจับแต่มันคือการเปิดโปงความลับที่ถูกปกปิดมานานในอีกมุมหนึ่งของวัดพระรูปหนึ่งในชุดเก่าๆที่ไม่ค่อยมีใครสนใจกลับจ้องมองเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างแน่วแน่เขารู้อะไรบางอย่างและอาจเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงเรื่องทั้งหมดเข้าด้วยกันเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องลับด้านหลังศาลาปลายสายพูดเพียงว่าแผนเริ่มต้นแล้วอย่าให้ใครหลุดรอดไปได้เสียงทุ้มต่ำจากปลายสายสั่งการก่อนจะตัดสายทิ้งทันทีพระรูปนั้นวางสายอย่างเยือกเย็นก่อนจะลุกขึ้นเดินอย่างมั่นคงไปยังโถงกลางวัดที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นอยู่ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อีกคนเปิดลิ้นชักเก่าหลังพระประธานและพบซองเอกสารสีเหลืองซีดที่เขียนด้วยลายมือว่าลับที่สุดสำหรับคนที่กล้าพอจะเปิดเผยความจริงเท่านั้นภายในมีแฟลชไดรฟ์และจดหมายที่ถูกเขียนขึ้นอย่างเร่งรีบท่านอาจสงสัยว่าทำไมทุกอย่างจึงเริ่มพังลงในวันนี้ความจริงคือมันไม่ได้พังแต่เพิ่งจะถูกเปิดเผยต่างหากข้อความในจดหมายเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่สะท้อนถึงคนเขียนที่เต็มไปด้วยความกลัวแต่กล้าหาญด้านนอกวัดรถถ่ายทอดสดกำลังแพร่ภาพไปทั่วประเทศเสียงผู้ประกาศข่าวรายงานว่าการจับกุมครั้งนี้เกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินระดับประเทศโดยมีเครือข่ายโยงใยตั้งแต่พระชั้นผู้ใหญ่ไปจนถึงนักการเมืองแต่ในสายตาชาวบ้านยังมีความสับสนความเจ็บปวดและความไม่เชื่อปะปนอยู่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าคนที่สวดมนต์ให้ทุกเช้าคนที่ทำพิธีศพให้พ่อแม่ของพวกเขาหรือคนที่พวกเขาเรียกว่าหลวงพ่อจะเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยหลักของขบวนการระดับประเทศพระรูปที่เงียบขรึมเดินเข้ามาหาตำรวจสิ่งที่พวกท่านพบมันยังไม่ถึงครึ่งของความจริงผมมีบางอย่างที่ท่านควรเห็นเขายื่นบาตรพระเก่าๆใบหนึ่งให้ตำรวจซึ่งภายในกลับมีโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าซ่อนอยู่เมื่อตรวจสอบพบว่าภายในโทรศัพท์นั้นมีคลิปเสียงสนทนาแปลกๆที่พูดถึงการโยกย้ายเงินผ่านบัญชีวัดต่างจังหวัดการเปลี่ยนชื่อพระปลอมและการจัดการกับผู้ที่รู้อะไรบางอย่างมากเกินไป นี่คือหลักฐานที่ผมเก็บไว้ตั้งแต่รู้ว่าหลวงพ่อไม่ได้ศรัทธาในธรรมะเหมือนที่ท่านแสดงให้พวกเราเห็นพระรูปนั้นกล่าวพร้อมจ้องไปยังหลวงพ่อที่ยังคงนั่งนิ่งไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เจ้าหน้าที่เริ่มตื่นตัวมากขึ้นทุกข้อมูลที่ได้มานั้นไม่ใช่เพียงแค่คำกล่าวหาแต่คือภาพเสียงวิดีโอและเอกสารที่ชี้ชัดว่ามีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเครือข่ายนี้และวัดแห่งนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นแต่ยังไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่กำลังคลี่คลายอยู่นี้ยังซ่อนความลับอีกมากมายที่อาจเขย่าศรัทธาทั้งประเทศได้มากกว่าที่ทุกคนคิด ทันใดนั้นเสียงของพระผู้ถือบาตรเก่าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผมไม่ได้อยู่ในวัดนี้โดยบังเอิญ ผมถูกส่งมา ทุกสายตาหันขวับไปที่เขาทันทีเสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นอีกครั้งในหมู่เจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่ยังไม่ไปไหน หมายความว่ายังไง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามพระรูปนั้นสูดหายใจลึกก่อนจะดึงเอาบัตรบางอย่างจากใต้จีวรมันคือบัตรประจำตัวของหน่วยงานข่าวกรองลับที่ทำให้แม้แต่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยังต้องถอยหนึ่งก้าว ผมได้รับมอบหมายจากเบื้องบนให้สืบสวนขบวนการฟอกเงินที่แฝงตัวอยู่ในวงการสงฆ์ผมใช้เวลาเกือบหนึ่งปีเพื่อเข้าไปอยู่ในความไว้ใจของหลวงพ่อและตอนนี้ผมมีทุกอย่างที่พวกท่านต้องการตำรวจรีบพาเขาเข้าไปในห้องลับหลังวัดเพื่อฟังข้อมูลอย่างละเอียดขณะที่อีกฝ่ายเริ่มส่งหลักฐานขึ้นคลาวด์ให้หน่วยงานกลางภายในแฟลชไดรฟ์นั้นมีข้อมูลลึกไปถึงระดับบัญชีธนาคารของมูลนิธิวัดหลายแห่งทั่วประเทศที่มียอดเงินเข้าออกหลักหลายสิบล้านโดยไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจนบางชื่อที่ปรากฏในรายงานทำเอาเจ้าหน้าที่ถึงกับอึ้งมีทั้งข้าราชการระดับสูงผู้บริจาคคนดังและแม้แต่ผู้มีอิทธิพลในแวดวงศาสนาขณะเดียวกันกล้องวงจรปิดในวัดได้ถูกดึงภาพย้อนหลังออกมาในคลิปมีภาพหลวงพ่อกำลังพูดคุยกับชายชุดดำกลางดึกอยู่หลังศาลาใหญ่ท่าทีระวังตัวราวกับรู้ว่าอาจมีคนจับตามองอยู่ภาพนี้ถ่ายเมื่อห้าเดือนที่แล้วพระสายลับกล่าวชายในภาพคือคนกลางที่ทำหน้าที่ส่งเงินจากภายนอกเข้าสู่บัญชีลับของวัดนี้เขาใช้ชื่อปลอมมาโดยตลอดแต่ผมตามสืบจนรู้ว่าตัวจริงคือผู้บริหารบริษัทส่งออกทองคำที่เคยถูกสอบเรื่องภาษีเมื่อปีก่อนผู้การตำรวจที่มาด้วยถึงกับถอนหายใจแรงมันโยงกันหมดทั้งศาสนาเศรษฐกิจการเมืองขณะที่เบื้องหน้าเป็นภาพของวัดที่ยังมีผู้คนยืนมองอย่างไม่เชื่อสายตาภายในกลับกำลังกลายเป็นสนามรบของความจริงและการทรยศที่ฝังลึกมาเป็นปี ฮ่าฮ่าและในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมเคลื่อนย้ายหลวงพ่อออกจากวัดเสียงหนึ่งจากกลุ่มชาวบ้านก็ดังขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแล้วเราจะเชื่อใครได้อีกไม่มีใครตอบคำถามนั้นได้ในตอนนี้แต่พวกเขากำลังจะได้รู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันลึกกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการไว้มากนักในขณะเดียวกันที่ศาลาหลังเก่าอันเงียบสงบซึ่งแทบไม่มีใครใช้งานมานานหลายปีเจ้าหน้าที่ชุดพิเศษกำลังตรวจค้นอย่างละเอียดจู่ๆก็มีเสียงตะโกนมาจากลูกทีมด้านในว่าเจออะไรบางอย่างครับภายในช่องลับใต้พื้นไม้ถูกซ่อนด้วยกล่องเหล็กหนาหนักเมื่อเปิดออกทุกคนถึงกับตะลึงภายในมีกล่องใส่เงินสดหลายล้านบาทเอกสารการโอนเงินระหว่างประเทศและสมุดบันทึกที่มีรหัสเฉพาะเต็มหน้า เจ้าหน้าที่สายข่าวกรองผู้ปลอมตัวเป็นพระเดินเข้ามาดูใกล้ๆเขาพึมพำเบาๆนี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดแต่อย่างน้อยมันก็เริ่มคลี่คลายแล้วในสมุดบันทึกเล่มหนึ่งมีแผนผังเครือข่ายการส่งเงินผ่านวัดกว่า สิบแปด แห่งทั่วประเทศพร้อมรหัสบัญชีที่เชื่อมโยงกับองค์กรต่างประเทศบางแห่งซึ่งเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย มีวัดอื่นเกี่ยวข้องอีกเหรอเจ้าหน้าที่อาวุโสถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่นพระสายลับพยักหน้าไม่ใช่แค่วัดมันคือโครงข่ายที่สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกใช้ความศรัทธาบังหน้าการเคลื่อนไหวเงินผิดกฎหมายข้ามชาติเจ้าหน้าที่บางคนเริ่มโทรแจ้งหัวหน้าหน่วยทันทีพร้อมทั้งขอกำลังเสริมไปยังวัดอื่นๆที่อยู่ในบัญชีต้องสงสัย และในขณะเดียวกันนั้นเองโทรศัพท์ของพระสายลับก็ดังขึ้นอีกครั้งเบอร์ที่ไม่มีชื่อโชว์บนหน้าจอ เขารับสายอย่างระวังครับปลายสายพูดเพียงว่าระวังตัวไว้พวกมันรู้แล้วว่าคุณเป็นใครแล้วเสียงก็ตัดไปทันทีเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหันไปทางเจ้าหน้าที่เราต้องรีบเราไม่ได้สู้กับแค่ขบวนการฟอกเงินพวกมันมีสายตาอยู่ทุกที่สายลมเย็นพัดผ่านศาลาเก่าพร้อมเสียงกระดิ่งลมที่ดังคลอไปกับบรรยากาศตึงเครียดทุกอย่างกำลังมุ่งหน้าไปสู่จุดที่ไม่มีใครคาดคิดและการเปิดโปงในครั้งนี้อาจไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิมมากนักเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงข่าวการจับกุมหลวงพ่อและการค้นพบขบวนการฟอกเงินภายในวัดได้กลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ไปทั่วทุกสื่อทั้งโทรทัศน์ออนไลน์และโซเชียลมีเดียเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นจากทุกทิศทางบางคนโกรธเกรี้ยวบางคนสับสนและอีกหลายคนกำลังตั้งคำถามกับความศรัทธาที่มีมาตลอดชีวิตภายในวัดตำรวจเริ่มกระจายกำลังเพื่อคุ้มกันพื้นที่และกันไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใกล้พื้นที่ตรวจค้นขณะเดียวกันนักข่าวเริ่มสัมภาษณ์ชาวบ้านบางคนที่น้ำตาไหลด้วยความเจ็บปวด เราเคารพหลวงพ่อมาตลอดไม่เคยคิดเลยว่าท่านจะเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้หญิงชราคนหนึ่งกล่าวเสียงสั่นขณะถือดอกไม้ที่เตรียมจะถวายในเช้าวันนั้นด้านหลังศาลาการประเรียนเจ้าหน้าที่หนุ่มกำลังคุยกับพระสายลับอย่างเคร่งเครียดเขาเปิดภาพจากโทรศัพท์มือถือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดอื่นที่เกี่ยวข้องในรายชื่อนี่คือวัดในจังหวัดทางใต้ที่เราเฝ้าระวังอยู่มีรถตู้ต้องสงสัยเข้าออกทุกคืนและเงินบริจาคจำนวนมากที่ไม่มีที่มาชัดเจนถูกโอนเข้าออกบัญชีวัดในช่วงเวลาเดียวกันกับวัดนี้พระสายลับขมวดคิ้วผมเคยได้ยินชื่อวัดนี้ในการประชุมลับของพวกเขาพวกเขาเรียกกันว่าศูนย์กลางกระจายเงินแต่ไม่มีใครรู้ว่าใครคุมจริงๆขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานใหม่เสียงกริ่งวัดก็ดังขึ้นอย่างไม่มีที่มาทุกคนหยุดนิ่งมองไปทางหอระฆังที่ไม่มีใครอยู่แต่ระฆังกลับเคลื่อนไหวเบาๆราวกับมีใครสั่นมันจากด้านในพระสายลับหันไปทันทีมีคนอยู่ข้างบนเขากระซิบเจ้าหน้าที่รีบกระจายกำลังและค่อยๆปีนขึ้นไปยังหอระฆังเมื่อถึงด้านบนพวกเขาพบเพียงจีวรเปล่าผืนหนึ่งแขวนอยู่กับซองจดหมายเล็กๆติดไว้ด้านข้างมีเพียงประโยคเดียวเขียนด้วยลายมือหวัดๆนี่เพิ่งเริ่มต้นพวกเรายังอยู่เจ้าหน้าที่ทุกคนเงียบงันภายในซองมีเพียงแผนที่ที่วงไว้เป็นจุดๆซึ่งน่าจะเป็นวัดอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้องพร้อมตัวเลขบัญชีชุดใหม่ที่ไม่เคยปรากฏในฐานข้อมูลมาก่อนพระสายลับหยิบแผนที่ขึ้นมาดูด้วยสีหน้าเคร่งเครียดพวกมันรู้ว่าเรากำลังตามอยู่และพวกมันทิ้งเบาะแสไว้ให้เราเพราะพวกมันมีแผนที่ลึกกว่าแค่การเงิน เขาพึมพำเบาๆกับตัวเองขณะมองไปยังภาพหลวงพ่อที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในรถตู้ตำรวจ ไม่ใช่แค่เงิน มันคืออำนาจและมันกำลังโยกคลอนทุกเสาหลักของความศรัทธาในประเทศนี้ ขณะที่รถตู้ของเจ้าหน้าที่กำลังแล่นออกจากวัด โดยมีหลวงพ่อนั่งเงียบอยู่ด้านในพร้อมกับเจ้าหน้าที่คุมตัวเสียงไซเรนเบาๆดังไปทั่วถนนสายเล็กของหมู่บ้านชาวบ้านจำนวนหนึ่งยังคงยืนเงียบอยู่ริมทางบางคนยกมือไหว้ทั้งน้ำตาไม่ใช่เพื่อสาธุแต่เป็นการบอกลาความเชื่อที่พวกเขายึดมั่นมาทั้งชีวิต พระสายลับยังคงยืนอยู่หน้าศาลาการประเรียนสายตาเขาเต็มไปด้วยความวิตกแต่เด็ดเดี่ยวภารกิจของเขายังไม่จบเขารู้ดีว่าสิ่งที่เปิดโปงออกมานี้ เป็นเพียงชั้นผิวเผินของเครือข่ายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่ใครเคยจินตนาการ ถ้าเราตามแผนที่นี่ต่อไป เขาพูดกับเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งที่เป็นคู่หูในการสืบสวน เราจะไปถึงตัวคนที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ ไม่ใช่แค่หลวงพ่อคนเดียว เจ้าหน้าที่หญิงเปิดแท็บเล็ตขึ้นมาดูแผนที่ทันทีเธอชี้ไปยังจุดหนึ่งในภาคเหนือของประเทศ นี่คือวัดที่มีเงินบริจาคสูงที่สุดในรอบ ห้า ปี แต่ไม่มีรายงานกิจกรรมทางศาสนาเลยแม้แต่ครั้งเดียว พระสายลับพยักหน้าเบาๆก่อนหันกลับไปมองวัดที่เงียบงันเบื้องหลังประตูไม้บานใหญ่ที่เคยเปิดต้อนรับญาติโยมทุกวันบัดนี้ถูกปิดไว้แน่นหนาเหมือนกำลังไว้อาลัยให้กับสิ่งที่สูญเสียไป ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ลับของพระสายลับก็ดังขึ้นอีกครั้งเบอร์เดิมไม่มีชื่อปรากฏ เขารีบกดรับสายอีกฝั่งพูดเพียงประโยคเดียว คุณเปิดเกมแล้ว ตอนนี้ถึงตาพวกเราเดินหมากบ้าง เสียงตัดไปทันทีแต่ไม่ใช่แค่นั้นโทรศัพท์ในมือเขาเริ่มแสดงภาพถ่ายที่ถูกส่งเข้ามาเป็นภาพของเจ้าหน้าที่หลายคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ รวมถึงตัวเขาเอง พร้อมตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ไว้ด้านล่างทุกภาพว่า Target Mark Under Watch พระสายลับนิ่งค้างไปชั่วครู่ก่อนจะเงยหน้าขึ้นแล้วพูดกับตัวเองเบาๆ งั้นก็มา มาดูกันว่าใครจะเดินถึงปลายกระดานก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นท้องฟ้าหม่นมัวเหนือวัดเงียบสงบที่เคยเต็มไปด้วยเสียงสวดเสียงระฆังและรอยยิ้มของชาวบ้านบัดนี้กลายเป็นสถานที่ปิดตาย แผ่นไม้กั้นประกาศคำสั่งตรวจสอบและตำรวจยามเดินวนไปมาราวกับที่นี่ไม่ใช่วัดแต่คือฉากอาชญากรรม พระสายลับยืนอยู่หน้ากระดานข้อมูลในศูนย์ปฏิบัติการลับของหน่วยงานกลาง สายตาจับจ้องไปยังชื่อหนึ่งที่วงแดงอยู่กลางแผนผังเครือข่าย บุญเรืองอินทชัย ชื่อนี้ไม่เคยถูกพูดถึงในสื่อไม่เคยอยู่ในเอกสารใด แต่มีเส้นโยงจากเขาไปยังวัดสำคัญกว่าสิบแห่ง และองค์กรการกุศลอีกหลายแห่ง เขาคือใคร เจ้าหน้าที่หญิงถามเบา ฮ่าฮ่าพระสายลับพูดช้าๆ ขณะยังจ้องชื่อบนกระดานคนที่ไม่มีใครรู้จัก แต่ควบคุมทุกอย่างจากเบื้องหลัง ไม่ทันไรเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากคอมพิวเตอร์ระบบแสดงการเคลื่อนไหวของเงินจำนวนหนึ่ง ห้าแสนบาทถูกโอนเข้าในบัญชีมูลนิธิวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ซึ่งเคยปิดกิจการไปแล้วกว่า สาม ปี พวกเขายังเคลื่อนไหว และกำลังล้างร่องรอย ทันใดนั้นประตูห้องปฏิบัติการถูกเปิดออกอย่างแรงเจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มสีแดง มีข่าวด่วน คนในของเราในวัดเชียงใหม่ถูกลอบทำร้ายเมื่อคืนอาการสาหัสตอนนี้อยู่ พี ซี ยู ทุกคนเงียบงันก่อนพระสายลับจะพูดเสียงนิ่ง พวกเขารู้แล้วว่าเราไล่ตามถึงไหน ตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินหรือศาสนาอีกต่อไปแต่เป็นสงครามเงียบระหว่างความจริง กับเงามืดที่กินบ้านเมืองนี้มานาน เขาหยิบบัตรสายลับขึ้นมาเก็บใต้จีวรแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นโทรหาคนคนหนึ่งที่เขาไม่เคยติดต่อมานานหลายปี เป็นผมหรือเปล่า เสียงปลายสายถามอย่างรวดเร็วทันทีที่รับสาย พระสายลับตอบเบาๆแต่ชัดเจน ใช่ ถึงเวลาแล้ว พวกเราต้องเจอกันที่จุดนัดเดิม จากหน้าจอคอมพิวเตอร์เครือข่ายทั้งหมดที่เคยซ่อนอยู่ในเงากำลังเริ่มเผยตัวทีละชั้นทีละชื่อทีละบัญชี จนกระทั่งถึงชื่อสุดท้ายที่พอปรากฏขึ้นบนหน้าจอพระสายลับถึงกับชะงัก ชื่อที่เขาไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้อง คนที่เขาเคารพมาตลอดชีวิต แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยอะไรออกมา ไฟในห้องก็ดับวูบลงพร้อมเสียงไซเรนเตือนภัยดังลั่นทั่วศูนย์ปฏิบัติการ ChatGPT เซเสียงไซเรนกระพริบดังไปทั่วอาคารใต้ดินเจ้าหน้าที่แต่ละคนลุกจากเก้าอี้ทันทีบางคนคว้าอาวุธบางคนรีบสำรองข้อมูลพระสายลับยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองจอมอนิเตอร์ที่กำลังกระพริบแดงและโชว์ข้อความเพียงบรรทัดเดียว ระบบถูกแทรกแซง ข้อมูลลบอัตโนมัติใน หกสิบ วินาที ปิดเซิร์ฟเวอร์หลักเดี๋ยวนี้ เจ้าหน้าที่เทคนิคตะโกน พระสายลับรีบก้มคว้าแฟลชไดรฟ์จากโต๊ะใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเพื่อดึงข้อมูลหลักฐานสำคัญก่อนที่ระบบจะล้างตัวเองแต่เวลานับถอยหลังยังวิ่งอย่างรวดเร็ว สี่สิบเจ็ด วินาที สี่สิบหก สี่สิบห้า ในขณะที่ทุกคนกำลังตึงเครียดไฟฟ้าสำรองก็ติดขึ้นทำให้จอมอนิเตอร์สว่างวาบอีกครั้งพร้อมปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ลับด้านหลังฐาน ชายสวมชุดสูทดำสวมหน้ากากผ้าขาวเดินอยู่คนเดียวถือซองเอกสารในมือพระสายลับขมวดคิ้วเขามาเร็วเกินไป เจ้าหน้าที่หญิงรีบเปิดระบบล็อกห้องเพื่อกันการบุกรุกแต่พบว่าไม่สามารถควบคุมจากภายในได้อีกต่อไป ระบบถูกควบคุมจากภายนอกเราโดนแฮ็กเต็มรูปแบบแล้ว พระสายลับกัดฟันแน่นก่อนจะคว้าแฟลชไดรฟ์ที่กำลังโหลดข้อมูลไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาเขารู้ว่าถ้าไม่เอาออกตอนนี้ทุกอย่างอาจหายไปตลอดกาล ฉันจะพามันออกไปข้างนอกเขาพูด คุณบ้าเหรอ คนข้างนอกนั่นคือคนที่เรากำลังตามล่าเจ้าหน้าที่หญิงตะโกนสวน เขามองเธอด้วยแววตาที่แน่วแน่และเขาไม่รู้ว่าฉันรู้ว่าเขาคือใคร ก่อนจะมีใครพูดอะไรต่อพระสายลับก็รีบเปิดประตูลับด้านข้างออกแล้วหายเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดินที่มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ทาง ในความมืดของอุโมงค์เสียงฝีเท้าและเสียงลมหายใจดังสะท้อนเขากำไฟฉายไว้แน่นมืออีกข้างกุมแฟลชไดรฟ์ที่เต็มไปด้วยข้อมูลซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แค่หลักฐานแต่มันคือกุญแจสู่ความจริงทั้งระบบ เมื่อเขาโผล่ออกมาจากทางออกใต้เจดีย์เก่าในสวนวัดร้างแห่งหนึ่งเขาพบว่า มีคนรอเขาอยู่แล้ว ชายคนหนึ่งนั่งรออย่างเงียบๆบนแท่นหิน ไม่ใช่ใครอื่น บุญเรืองอินทชัย เขายิ้มบางๆและพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ในที่สุด คุณก็รู้แล้วสินะว่าหมากตัวไหนเป็นคนเริ่มเกมนี้จริงๆ พระสายลับหยุดชะงักหายใจเข้าลึกขณะจ้องตาชายตรงหน้าบุญเรืองอินทชัยคนที่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าชัดเจนแต่กลับมีชื่อปรากฏในเงาของทุกแผนการอันซับซ้อนเขาไม่ใช่แค่ผู้มีอิทธิพลแต่คือผู้ควบคุมเส้นทางเงินเครือข่ายสงฆ์และเบื้องหลังของการสั่นคลอนความศรัทธาทั้งแผ่นดินผมสงสัยมาตลอดว่าใครอยู่เบื้องหลังวัดพวกนั้นแต่ไม่คิดว่าจะเป็นคุณพระสายลับพูดด้วยเสียงเรียบแต่แฝงความโกรธอยู่ลึกฮ่าฮ่าบุญเรืองหัวเราะเบาๆผมไม่ได้อยู่เบื้องหลังหรอก ผมคือโครงสร้างนั้นเองเขายื่นมือออกไปช้าๆราวกับไม่ได้เกรงกลัวอะไรส่งมันมาเถอะแฟลชไดรฟ์นั่นมันไม่ใช่ของคุณพระสายลับไม่ขยับเขารู้ว่าในแฟลชไดรฟ์นี้มีมากกว่าข้อมูลทางการเงินมันคือหลักฐานที่โยงบุญเรืองเข้ากับเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงพระชั้นผู้ใหญ่และเครือข่ายข้ามชาติในการฟอกเงินผ่านศาสนาถ้าคุณรู้ว่าผมมีมันทำไมไม่ฆ่าผมตั้งแต่แรกบุญเรืองยิ้มจางๆดวงตาเขาเยือกเย็นเพราะคุณไม่ใช่ศัตรูคุณคือผู้เล่นที่ฉลาดและบางทีอาจเป็นผู้สืบทอดพระสายลับหัวเราะเบาๆคุณต้องการอะไรแน่ๆอำนาจเงินหรือแค่ต้องการพิสูจน์ว่าความศรัทธาของคนไทยโง่เขลา บุญเรืองลุกขึ้นยืนเดินเข้าใกล้ทีละก้าวผมต้องการแค่สิ่งเดียวระบบที่ผมสร้างไว้ต้องไม่ถูกพังโดยคนที่ไม่เข้าใจมันและคุณกำลังจะทำลายมันทั้งหมดพระสายลับก้าวถอยหนึ่งก้าวมือยังคงกำแฟลชไดรฟ์แน่นเสียงสัญญาณข้อความเข้าดังขึ้นจากโทรศัพท์ในกระเป๋าข้อความจากเจ้าหน้าที่หญิงระวังมีคำสั่งลับจากภายในให้ปล่อยตัวหลวงพ่อเราถูกแทรกซึมเขากำโทรศัพท์แน่นขึ้นสีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าหลายคู่ดังขึ้นรอบเจดีย์เก่าเงาร่างในชุดดำเริ่มล้อมวงเข้ามาอย่างเงียบเชียบบุญเรืองพูดขึ้นเสียงต่ำเกมนี้คุณไม่มีทางชนะด้วยความสัตย์จริงคุณมีเวลาแค่ตอนนี้ที่จะเลือกพระสายลับเหลือบมองรอบตัวเหงื่อเริ่มผุดขึ้นที่ขมับทั้งหมดเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองท่ามกลางความมืดและแรงกดดันเขาเอ่ยประโยคสุดท้ายถ้าเกมนี้ต้องเล่นผมจะเล่นจนสุดกระดานแล้วให้ทั้งประเทศเป็นคนตัดสิน ChatGPT เซทันใดนั้นเสียงปืนเงียบดังขึ้นจากทิศตะวันตกของเจดีย์เฉียดผ่านไหล่ของพระสายลับไปไม่กี่เซนติเมตรเขาหลบตัวทันทีกลิ้งตัวไปหลังกำแพงหินเก่าขณะที่ชายชุดดำอีกสามคนพุ่งออกมาจากเงามืดพร้อมอาวุธครบมืออย่าทำให้ต้องเสียคุณบุญเรืองตะโกนเสียงของเขาไม่ได้สั่นแต่มันเริ่มหงุดหงิดเขาไม่ได้คาดคิดว่าพระสายลับจะดื้อด้านถึงขั้นนี้พระสายลับดึงปืนพกขนาดเล็กที่ซ่อนไว้ใต้จีวรออกมาอย่างรวดเร็วเขายิงสวนไปที่หนึ่งในชายชุดดำกระสุนทะลุไหลทำให้ฝ่ายตรงข้ามล้มลงทันทีในจังหวะนั้นเองเขากระโดดหลบวิถีกระสุนอีกชุดแล้วพุ่งตัวไปยังโพรงเล็กใต้ฐานเจดีย์ช่องลับที่เขาเคยค้นพบเมื่อหลายเดือนก่อนเขากำลังหนีชายชุดดำตะโกนแต่บุญเรืองยกมือห้ามปล่อยเขาไปเขาคิดว่าเขาชนะแต่เขาเพิ่งเข้าสู่ชั้นลึกที่สุดของกระดานนี้ภายในโพรงใต้ดินพระสายลับวิ่งผ่านอุโมงค์เก่าโทรศัพท์ในกระเป๋ายังคงสั่นเป็นระยะจากข้อความเข้ารัวฮ่าฮ่าหนึ่งในนั้น จากแหล่งข่าวที่ไว้ใจได้ในหน่วยข่าวกรอง เราถูกหักหลังจากภายในรายชื่อผู้ร่วมขบวนการระดับสูงกำลังถูกลบจากระบบกลางรีบส่งข้อมูลทั้งหมดให้เขาก่อนที่จะสายเกินไป เขาหยุดชั่วคราวดึงแฟลชไดรฟ์ออกมาเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือจากนั้นพิมพ์รหัสสลับที่ไม่มีใครรู้นอกจากเขาและเขาคนเดียวที่วางแผนไว้ทั้งหมด เปิดโหมด เอ เจ็ด เผยแพร่แบบกระจายทุกระบบสื่อหลักอิสระและต่างประเทศ ทันทีที่กดส่งข้อมูลทั้งหมดจากแฟลชไดรฟ์ก็ถูกแยกย่อยกระจายออกไปยังแหล่งข่าวสื่อออนไลน์และเซิร์ฟเวอร์สำรองนับสิบแห่งทั่วประเทศ ภาพเอกสารเส้นทางการเงินเสียงสนทนาและภาพจากกล้องวงจรปิดของหลวงพ่อและบุญเรืองเริ่มแสดงบนหน้าจอมือถือของนักข่าวหลายสำนักในเวลาเดียวกัน ณ ห้องส่งข่าวช่องดัง พิธีกรถึงกับหยุดพูดกลางรายการเมื่อได้รับข้อความภาพ ด่วน เปิดโปงขบวนการศาสนาเทียม หลักฐานระดับชาติหลุด ในวินาทีนั้นเองทั้งประเทศเริ่มรู้ความจริง และคลื่นศรัทธาเริ่มสั่นไหวอีกครั้งแต่ครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะความลวงหากเพราะความจริงที่ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้อีกแล้ว แต่สิ่งที่พระสายลับยังไม่รู้คือ บุญเรืองเองก็เตรียมหมากตัวถัดไปไว้แล้ว และมันจะไม่ใช่การโต้กลับธรรมดาแต่คือการเปลี่ยนแปลงศรัทธาทั้งระบบด้วยมือของเขาเอง ใต้เงาความเงียบของอุโมงค์เก่าพระสายลับยืนพิงผนังหินอย่างเหนื่อยหอบหลังจากวิ่งหนีและส่งข้อมูลออกไปสำเร็จเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์หยุดลงเหลือเพียงความเงียบงันที่ตัดกับความวุ่นวายภายนอก เขารู้ เกมนี้เพิ่งเริ่มต้น ทันใดนั้นเสียงเรียกเข้าดังขึ้นอีกครั้งหน้าจอแสดงชื่อผู้ติดต่อที่เขาไม่คิดว่าจะเห็นอีก พ่อ มือของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนจะกดรับเสียงจากปลายสายชราลงแต่ยังคงเด็ดขาด แกทำในสิ่งที่ต้องทำแล้ว แต่ตอนนี้แกต้องหายตัวไปสักพักทุกสายตากำลังจ้องมาที่แก พระสายลับนิ่งไปพ่ออยู่ฝั่งไหนกันแน่ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบเบา ฮ่าฮ่า พ่ออยู่ฝั่งความจริง แต่ความจริงบางครั้งก็ต้องเลือกว่าจะพูดเมื่อไหร่และกับใคร ก่อนสายจะตัดไปเขาทิ้งท้ายเพียงว่า ระวังตัวไว้ บุญเรืองไม่ได้เล่นหมากแค่ในสนามนี้ พระสายลับเก็บโทรศัพท์เข้าไปในจีวรหายใจเข้าลึกและเดินต่อไปในอุโมงค์ที่มืดลงเรื่อยๆแสงสว่างรำไรเบื้องหน้าคือทางออกสู่โลกภายนอก ณ เวลานั้น ทั่วโซเชียลมีเดียทั่วประเทศเต็มไปด้วยภาพหลักฐานหลักสูตรศาสนาปลอมระบบเงินบริจาคที่ถูกเปลี่ยนเส้นทางและคลิปเสียงหลวงพ่อพูดถึงการปั้นพระให้ดังเพื่อผลประโยชน์ ผู้คนเริ่มลุกฮือมีทั้งผู้ที่ศรัทธาเสียใจและผู้ที่เคยสงสัยกลับกลายเป็นผู้เผยแพร่ข้อมูลพาดหัวข่าวจากสื่อหลักไม่อาจนิ่งเฉยอีกต่อไป แฉแผนลับกลางวัด หลวงพ่อถูกจับพร้อมหลักฐานเขย่าทั้งประเทศ นี่คือพาดหัวข่าวที่ปรากฏพร้อมกันในช่องหลักทั้งสามเวลา สิบแปดนาฬิกา แต่บุญเรืองยืนมองหน้าจอขนาดใหญ่ในห้องลับใต้ตึกแห่งหนึ่งใบหน้าเขานิ่งสนิทสายตาจับจ้องไปยังฟีดข่าวที่ไหลผ่านไม่หยุดก่อนจะยกแก้วไวน์ขึ้นจิบเบา ฮ่าฮ่า ผู้ช่วยเดินเข้ามาให้เริ่มแผนระยะที่สองเลยไหมครับ บุญเรืองวางแก้วลงหันมาช้าๆแล้วพูดเพียงว่า ได้เวลาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างศรัทธาใหม่ให้คนเชื่อในสิ่งที่เรากำหนด และทันใดนั้นเองไฟในห้องลับก็ดับวูบลง ก่อนจะติดขึ้นอีกครั้งพร้อมเสียงปริศนา ที่เขาเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนในระบบของเขาเอง เสียงปริศนาที่ดังขึ้นในห้องลับของบุญเรืองไม่ใช่แค่เสียงรบกวนทั่วไปมันคือเสียงของระบบป้องกันที่ถูกเจาะทะลวง และเป็นไปไม่ได้ เพราะเซิร์ฟเวอร์ของเขาเชื่อมต่อแค่ภายในไม่เคยออนไลน์ ใครเป็นคนทำ เขาหันขวับไปมองวิศวกรไอทีประจำทีมชายคนนั้นตัวสั่นหยดเหงื่อไหลอาบหน้าพอผมไม่รู้ครับมันเหมือนกับว่า ระบบมันเปิดเองจากภายในไม่มีร่องรอยการแฮ็กจากภายนอกเลยครับ ทันใดนั้นจอภาพหลักทั้งห้าจอก็ฉายภาพชายคนหนึ่ง ใส่จีวรเปื้อนฝุ่นและเลือดจางๆบนไหล่แต่สายตายังคงแน่วแน่นั่นคือพระสายลับ เสียงของเขาเริ่มพูดช้าฮ่าฮ่าคุณบุญเรือง คุณคิดว่าคุณควบคุมความเชื่อได้ด้วยเงินและอำนาจ แต่นั่นคือสิ่งเดียวที่คุณไม่เคยเข้าใจเลยศรัทธาไม่ได้ถูกซื้อขายมันถูกสร้างขึ้นด้วยความจริง บุญเรืองยืนนิ่งไม่ตอบแม้แต่คำเดียว คุณเคยบอกว่าคุณคือผู้นำทางศรัทธาใหม่แต่ผู้นำที่แท้จริง ต้องรู้จักหยุดเมื่อรู้ว่ากำลังหลงทาง ทันใดนั้นเสียงไซเรนจากภายนอกก็ดังลั่นรถตำรวจหน่วยพิเศษพร้อมอัยการสูงสุดล้อมตึกเรียบร้อย ภาพบนหน้าจอเปลี่ยนเป็นไลฟ์สดจากหน้าตึกผู้สื่อข่าวหลายสิบรายกำลังรายงานสดว่า หมายจับบุญเรืองถูกอนุมัติในข้อหาหมิ่นศาสนาฉ้อโกงประชาชนและขัดขวางการสอบสวน ข้างๆบุญเรือง มือขวาของเขาหยิบปืนขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เราจะหนีออกไปจากตรงนี้ แต่บุญเรืองกลับยกมือห้ามแล้วพูดว่า ไม่ ฉันหนีมาเยอะแล้วถึงเวลาที่ฉันต้องเผชิญมัน เขาหยิบปากกาในกระเป๋าเสื้อสูทหายใจลึกแล้วจรดลงบนกระดาษโน้ตขนาดเล็กเขาเขียนเพียงประโยคเดียวก่อนยื่นให้ตำรวจที่กำลังเข้ามาใส่กุญแจมือเขา ขอโทษที่ทำให้คนทั้งประเทศหลงผิด อีกฟากหนึ่งของเมืองพระสายลับกลับไปยังวัดเล็กๆที่เขาเคยบวชใหม่ๆในวัยหนุ่มที่นั่นไม่มีไฟฟ้าฟุ่มเฟือยไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีผู้บริจาคนับล้าน มีเพียงเสียงระฆังยามเช้าเสียงนกร้องและเด็กในชุมชนที่ยกมือไหว้ด้วยรอยยิ้มจริงใจ เขาถอดจีวรออกครั้งสุดท้ายวางไว้หน้าองค์พระและนั่งสมาธิยาวนานก่อนลืมตาขึ้น ในใจของเขารู้ดีว่าศึกครั้งนี้จบแล้ว แต่สงครามระหว่างศรัทธาแท้กับศรัทธาจอมปลอมจะยังไม่จบลงง่าย ฮ่าฮ่า สองเดือนต่อมา สื่อทุกช่องสรุปผลคดี บุญเรืองถูกตัดสินจำคุก สามสิบห้า ปี หลวงพ่อใหญ่ต้องสึกและอยู่ภายใต้การคุมประพฤติ เครือข่ายพระปลอมกว่า หกสิบ รูปถูกจับทั่วประเทศ วัดหลายแห่งเริ่มปฏิรูปอย่างจริงจัง แต่สิ่งสำคัญกว่าการจับคนร้าย คือการเปลี่ยนแปลงหัวใจของผู้คน พระสายลับคนเดิมกลับไปใช้ชื่อเดิม อดิศักดิ์เขาเปิดศูนย์เรียนรู้ศีลธรรมเล็กๆ ให้กับเด็กในหมู่บ้านต่างจังหวัด เขาไม่ได้อยู่ในชุดจีวรอีกต่อไปแต่คำพูดของเขายังคงสอนผู้คนเสมอ มีนักข่าวเคยถามเขาในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่า คุณเสียใจไหมที่ต้องสละผ้าเหลืองเพื่อเปิดโปงความจริง เขายิ้มจางๆแล้วตอบว่า ไม่เลย ถ้าศรัทธาอยู่บนพื้นฐานของคำโกหกมันก็เหมือนวัดที่สร้างบนทรายฉันแค่ช่วยให้คนเห็นรอยร้าวก่อนที่ทุกอย่างจะพังลงมา ณ วัดแห่งหนึ่งเด็กชายตัวเล็กๆ ถามพระรูปใหม่ว่า หลวงพ่อครับ ความศรัทธาคืออะไร พระรูปนั้นยิ้มและตอบว่าศรัทธาคือสิ่งที่เราเลือกจะเชื่อในสิ่งดีแม้มันจะมองไม่เห็นและไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับ แต่ถ้ามันบริสุทธิ์พอวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนโลกได้ เรื่องราวจบลงตรงนั้น แต่คำว่าศรัทธาเพิ่งจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บนพื้นฐานของความจริงไม่ใช่มายา